นี่ครับบอนกระดาษด่าง หกร้อยบาทนะ ไข่บอนกระดาษด่างนะครับ โฟกัสไหมอืม ใบใหญ่อยู่นะ เดี๋ยวเราลอง มาตัดไข่ใบนี้ไปชำกันนะครับ ทำเหมือนออดิบอะเหมือนคลิปออดิบที่เราแนะนำไปว่า เราเนี่ยสามารถตัดนะครับ ตัดไข่แล้วก็ไปชำใหม่ได้นะครับ เออเดี๋ยวผมจะลองทำดูนะครับ กับ บอนกระดาษด่างต้นนี้นะครับ ผมก็ เอา บอนกระดาษด่างของเรานะครับ ไปล้าง ไปล้างดินออกหน่อยนะครับ ที่ไข่เขานะครับ แล้วก็เตรียมอุปกรณ์มาคือ สเปรย์แอลกอฮอล์นะครับ แอลกอฮอล์ที่เราใช้ฉีดล้างมือโควิดเนี่ยแหละ นะครับ แล้วก็ <coughs> ปูนแดงนะครับ ปูนแดงที่เราใช้กันเนี่ย ใช้ทาต้นไม้เนี่ยนะครับ ทิชชู่นะครับ มีคัตเตอร์เรานะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็เอาสเปรย์แอลกอฮอล์เนี่ย ทำความสะอาดมีดเราหน่อยนะครับ เพราะมันอาจจะมีเชื้อโรคก็ได้ นี่นะพ่นไปเลย ใช้ทิชชู่เช็ดนะครับ ทีนี้เวลาผ่านะครับ เราจะดูรากเขา เนี่ย รากเขาจะงอกจากโคนต้นนะครับ เวลาเราผ่าไข่เราจะผ่าเอาราก กับต้นติดกันไว้นะครับ โดยให้มีชิ้นไข่ติดไปหน่อยนึงก็ได้ นะครับ ผ่าลงมานิดนึง เนี่ยเนี่ยเนี่ยรากเขาเนี่ย เราจะผ่าสักประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะ ผ่าเลยนะครับ แบบทีเดียวชุบเลยนะ เล็งดีๆก่อนนะค่อย แล้วค่อยผ่านะ เรียบร้อยครับ นี่ เราจะได้รากติดมากับต้นนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราเอา ปูนแดงทาตรงนี้นะครับ แล้วก็ทาตรงนี้ด้วยนะครับ ทาเลยนะครับ เดี๋ยวเราทาเสร็จแล้วเราทิ้งไว้ให้มันแห้งสักพักหนึ่งนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เอาวางทิ้งไว้ก่อน ทิ้งไว้ให้มันแห้งก่อนนะครับ ทีนี้ ระหว่างรอนะครับ ระหว่างรอเขาแห้ง ผมมาเตรียมตรงนี้ก่อน อันนี้ผมแช่น้ำไว้พักหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้เป็น พีทมอสนะครับ พีทมอส พีทมอส เดี๋ยวเราจะเพาะในพีทมอสกันนะครับ ผมใช้กระถางนี้นะ ขนาดประมาณเนี่ยครับ กี่นิ้วไม่มั่นใจนะครับ พีทมอสผม มัน แห้งนะครับ ผมก็เลยต้องแช่น้ำหน่อย สำหรับ เพื่อนๆที่มีพีทมอสใหม่ๆแกะมามันก็ยังชื้นๆอยู่ครับ จะใช้เลยก็ได้นะครับ แต่ของผมแช่น้ำหน่อย นะครับ อ่ะ เดี๋ยว เอาพีทมอสใส่ข้างล่างนะครับ เพราะว่า พีทมอสเนี่ยจะ เก็บความชื้นได้ดีนะครับ เก็บความชื้นได้ดี แล้วก็ไม่ค่อยเสี่ยงติดเชื้อเท่าไหร่นะครับ เพราะเห็นเพื่อนๆส่วนใหญ่ก็ใช้พีทมอสกัน แล้วก็ของผมจะมี สเปกนัมมอสนะครับด้วยนะครับ สเปกนัมมอสผมก็แช่รวมมาเลย <laughs> แช่รวมมาเลยนะครับ ช่วยเก็บความชื้น อีกตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวผมจะไว้คุมข้างบนนั่นแหละ แต่ว่าผมแช่รวมกันไปแล้วไง ก็มีติดมาบ้าง ก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่ครับ สเปก สเปกนัมมอสนะครับ เอาแค่หมาดๆพอนะครับ ทีนี้ ที่เราทาปูนไว้นะครับ แห้งแล้วนะครับ นี่ เวลาปลูกแบบนี้นะครับ เราจะ คนอื่นยังไงไม่รู้นะครับ แต่ผมเนี่ย จะเอาส่วนที่เราปาดเป็นแผลเนี่ย นะครับ ส่วนที่เราปาดเป็นแผลเนี่ยเอาขึ้นนะครับ ไม่ฝังดินนะครับ เอาวางไว้ลอยๆนะครับ เราใส่สเปกน้ำมอสลงไปหน่อยนะครับ หน่อยเดียว ตรงกลางเลยนะครับ แล้วผมก็จะเอาเนี่ยจิ้มไว้ตรงนี้ เห็นไหมครับ นี่ครับ เอาวางไว้ตรงเนี้ยนะครับ แล้วก็ นี่ครับ เราจะไม่ให้แผลเนี่ย ลงไปสัมผัสดินข้างล่างหรือสเปกนัมมอสข้างล่างนะครับ เพื่อแบบว่าไม่ให้มันชื้นมากเกินไปนะครับ เออแล้วก็ไม่ให้มันแบบติดเชื้อนะครับนี่ครับ ผมก็แปะลงไปอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดเขางอกเขาก็จะงอกต้นโค้งขึ้นมาเองนะครับ นะอ่ะ อันนี้ฝังเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้นะครับเราก็เอาแก้วเนี่ย ครอบลงไปนะครับ แบบนี้นะครับ เนี่ย ก็เป็นการอบนะครับเป็นการอบ แก้วผมเป็นรูอยู่นะครับนี่ เพราะว่าแม่ค้าเขาใช้ครอบต้นไม้มาเดี๋ยวผมจะเอาเทปใสแปะนะครับแต่ว่าตอนนี้เอาครอบไว้ก่อนเฉยๆนะครับโอ้ ก็แน่นอยู่นะครับ เราก็จะเอาไว้แบบนี้เลยนะครับจนกว่าเขาจะงอกนะครับ อาจจะเป็น อาทิตย์สองอาทิตย์สามอาทิตย์ก็ว่ากันไป นะครับแต่ก็ ไม่รู้ว่าเขาจะงอกไหมนะครับ แต่ว่าผมเคยใช้สูตรนี้นะครับกับออดิบนะครับ ผมเคยเพาะไข่ออดิบแล้วทำแบบนี้ประมาณสามใบนะครับงอกหมดทั้งสามใบนะครับ นะ ในการตัดครั้งแรกนะครับ ตัดเนี่ยตัดออกไปเอาต้นหลักตัดออกไปแบบนี้นะครับ นี่ แล้วก็เอาไข่ไปเพาะเนี่ยครับเขาก็จะงอกหน่อขึ้นมาใหม่สองหน่อสามหน่อนะครับ นะอันนี้ก็เป็นการขยายพันธุ์นะครับ คุ้มมากๆเลยนะครับถ้าเกิดเขางอกนะ เพราะว่าเราจะได้ทั้งต้นหลักนะครับ เนี่ยเอาไปปลูกนะครับก็ได้ต้นหนึ่งแล้วเอาอันนี้มาเพาะอีกมันก็จะได้ต้นเพิ่มอีกเพราะนั้นการจ่ายหกร้อยบาทของเราเนี่ยในครั้งนี้ก็จะได้ต้นหลักแล้วก็ถ้าไข่งอกก็จะได้ในไข่นี้อีกนะครับถือว่า เป็นการขยายพันธุ์นะครับ ไปในตัวเลยนะครับคุ้มมากๆเลยนะครับ อ่ะ ผ่านไปนะครับสำหรับ วิธีการตัดไข่ แล้วก็มาชำใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับทำแบบนี้แค่นี้เองนะครับง่ายๆ ทีนี้นะครับเดี๋ยวจะเอาต้นนี้ไปปลูกกันนะครับต้นบอนกระดาษด่างนะครับมาปลูกกันนะ นี่นะครับเรียบร้อยครับ บอนกระดาษด่างหกร้อยบาทของเรานะครับ กับการตัดไข่ไปชำด้วยนะครับนี่ นี่ครับชำไข่ นะครับ อ่ะถ้าชอบนะครับและคิดว่ามีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์ให้เรานะครับกดแชร์ให้เรานะครับและถ้าเกิดอยากติดตามคลิปดีๆแบบนี้นะครับก็ให้กด ซับสไครบ์ ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ นี่นะครับ <laughs>